Zile, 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 zile eu alerg, iar mile, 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 mile pe Maidan pentru tine, tine, să-ți dau un dar, dar cel mai de preț, dar fără.
สวัสดีนะผมยินดีต้อนรับสู่รายการกระช่วย Channel 2อีกแล้วนะผม วันนี้ผมก็พามาแกะถุงปลานะผม
Okay.
ที่ผมได้ไปซื้อมานะผม ก็จะเป็นลูกปลาเสือสุมาตราครับผม แล้วก็ปลาสอดนะผม จะเป็นสีส้ม2ตัวครับผม ตอนนี้ผมก็ได้ปรับสภาพน้ำแล้วผม ประมาณ 30 นาทีได้แล้วนะผมตอนนี้ ก็มาดูปลาที่เหลืออยู่ในบ่อครับผม ก็จะมีปลาสอดนะผมลายนิโม่หนึ่งตัวครับผม แล้วก็ปลาหางยูงสีทอง2ตัวครับผม แล้วก็ปลาสอดตัวสีแดงเนี่ยผมจากคลิปที่แล้วนะผมที่ผมได้ไปซื้อมานะผม แล้วก็ปลาสอดอีกตัวหนึ่งนะผม ไม่รู้ว่าโดดออกจากบ่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่าผมที่เป็นหางยาวๆนะผม ก็ไม่มีในบ่อนี้แล้วนะผม ก็น่าจะโดดออกจากบ่อครับผม ก็ตอนนี้ปลาก็เริ่มนอนนะผม เพราะว่ามันเริ่มมืดแล้วผมตอนนี้
Okay.
ก็เลยต้องส่องไฟผมไฟดวงนี้ก็ดวงนี้นะผม เพราะว่ามันมองไม่เห็นนะผม ถ้าไม่ได้เปิดไฟนะครับ ก็ตอนนี้ปลาก็ว่ายเข้าไปนอนข้างในครับผม เดี๋ยวผมก็จะแกะถุงนี้นะผม แล้วก็ปล่อยปลาลงบ่อนะผม วิธีการแกะนะผมก็ แช่ไว้ในน้ำผมอย่ายกขึ้นมานะผม ตอนนี้ผมก็ได้แกะมาแล้วนะผม วิธีการปรับน้ำปลาผม อย่ายกขึ้นมาผม แล้วก็เทไปเลยครับผม ถ้ายกขึ้นมาก็ถือว่าไม่ปรับสภาพน้ำครับผม ครับตอนนี้ปลาได้ลงไปแล้วนะผม ก็นี้ครับ จะเป็นปลาเสือสุมาตราผมสีส้ม ว่ายอยู่นะผม ก็ปลาพวกนี้ก็อยู่แบบไม่มีออกซิเจนได้นะผม ก็ไม่ต้อง ใช้ออกซิเจนนะผม หรือว่าใครจะใช้ก็ได้ผม ก็แล้วแต่คนนะผม ตอนนี้ปลาเสือสุมาตราตัวนี้ดัง ปรับสภาพน้ำผม ปรับแบบน้ำใหม่อะไรประมาณนี้ผมเลยดูมึนๆนะผม เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะมาให้อาหารเม็ดกันนะผม
Okay.
ก็ตอนนี้มันก็มืดนะผม ปลามันไม่ค่อยกินนะผมตอนนี้ แล้วก็ปลาใหม่ด้วยผม ปลาใหม่มันจะไม่กินอาหารเม็ดนะผม พอมาถึงสถานที่ใหม่นะผม เพราะว่ามันจะตื่นๆนะผม
Okay.
ก็ตอนนี้ผมปลาสอดก็ว่ายอยู่นะผม ไอตัวนี้จะเป็นตัวผู้นะผม ที่มีครีบหลังนะผม แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเมียผมที่ว่ายตามนะครับ ตัวอ้วน ก็รอต่อไปผมว่าจะมีลูกปลาตอนไหนนะผม ก็ผมก็จะ แบ่งนะผม ถ้าใครสนใจก็สามารถทักมาได้นะผม แต่ว่าต้องรอมีลูกปลาก่อนนะผม ถึงผมจะแบ่งนะผม
Okay.
เดี๋ยวผมไปเอาที่ตักมาให้ดูผมว่าจะเป็นอย่างไรผม ครับตอนนี้ผมก็ได้ตักขึ้นมาแล้วผม ก็ปลาผมก็มีประมาณนี้ผม ตัวนี้จะเป็นปลาสอดลูกผสมครับผม จะเป็นตัวสีฟ้านะผมกับสีแดงครับผม บริเวณ ลำตัวผมจะเป็นสีฟ้าผม แล้วก็บริเวณหางของผมจะเป็นสีแดงนะผม เห็นไหมครับ แล้วก็ตัวสีส้มนี้ก็เพิ่งได้มาใหม่ครับผม ตัวคีบแบบนี้ผม จะเป็นตัวผู้นะผมคีบที่ยาวๆที่มีหลังกระดุงนะผม
Okay.
คีบยาวๆแบบนี้จะเป็นตัวผู้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเมียผม ตัวจะอ้วนๆนะผมตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นตัวเมียผม ก็จะมีพวกปลาหางยุงนะผมปลาหางยุงป่าอะไรประมาณนี้ผม ที่ผมไปจับมาได้นะผม แล้วก็ปลาหางยุงบ้านนะผม ก็ว่ายอยู่ในนี้นะผม อยู่เต็มไปหมดเลยนะผม อันนี้ก็จะเป็นพวกตัวเมียผมปลาหางยุงสีทองนะผม จะมีตัวสี จะมีตัวสีทองนะผม แล้วก็ตัวสีแดงนะผม แล้วก็ปลาหางยุงป่าผมตัวนี้ครับผม มันก็สวยอยู่นะผม เดี๋ยวผมก็จะจับเอามาเพาะนะผม เอามาเพาะปลาหางยุงบ้านนะผม เดี๋ยวผมจะทำคลิปนะผมเกี่ยวกับปลาหางยุงนะผม
Okay.
ก็ตัวนี้มันก็ อยู่ในที่ตักนะผมไปไหนไม่ได้นะผม ก็ที่เหลือในบ่อก็มีจำนวนหนึ่งนะผมที่ตักไม่ได้นะผม จะเป็นปลาสอดสีฟ้าผมตัวเล็กตัวนี้นะผม ตอนนี้ผมก็ได้ตักมาเพียงเท่านี้นะผม เพื่อให้ดูว่ามีกี่ตัวผม มีปลาพันธุ์อะไรมั่งนะผม ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามนะผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆในทุกๆวันนะผม ขอบคุณครับ